ธนวรันเก่นแก้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอ อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ อยู่กรุงเทพนะคะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราเป็นภูมิแพ้มาก่อน เพราะฉะนั้นอาการที่แสบตาเคืองตาคันตา เราก็คิดว่าเกิดจากการที่เราเป็นภูมิแพ้ เลยตัดสินใจที่เลือกตัว D-Contact เพราะว่าด้วยมาตรฐานด้วยอย.ด้วยมาตรฐานการผลิตแล้วก็ใด ๆ ก็แล้วแต่ที่เขาได้มาตรฐานเนี่ยค่ะคือเอาจริงๆอ่ะคือสองเม็ดอ่ะสองเม็ดก่อนนอนเนี่ยแหละ เช้ามาคือหนึ่งน้ำตาหยุดไหลนะ สองคืออาการปวดตาเมื่อยตาตาล้าเนี่ยคือหาย แล้วพี่ก็เลยคิดว่าโอเค ถ้ามันดีอย่างเงี้ย เราควรที่จะทดลองกินต่อเนื่องไหม ก็ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดเช้าอีกหนึ่งเม็ดก็คือลด
ลดลง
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 ลดลงด้วยความที่ว่าเราอยู่กับแสงสีฟ้าตลอดเวลา เราอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา เราอยู่กับมือถือตลอดเวลา เวลาทำงานตอนกลางคืนบางทีแสงพอมั่งแสงไม่พอมั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่หายขาดแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันดีกว่าที่ไม่กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่มีอาการปัญหาของดวงตานะคะ มั่นใจได้เลยว่าตัว D-Contact เนี่ยช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ให้คะแนนเต็มสิบให้ดีคอนแทคกี่คะแนนดี
ให้เต็มสิบเลยค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact